อันนี้ทำคนเดียวเลยเหรอเนี่ย
คนเดียวเมียเขาเนาะใจ เมียคุณนาย ชี้นิ้วอย่างเดียว
อะไรนะ
เมียชี้นิ้ว
อะไรอะ อะไร
เดี๋ยวรอค่ำๆหน่อยก็ เดี๋ยวจะขึ้นร้องเพลง พูดมาไม่ได้เดี๋ยวคอแห้ง
มาจัดอาหารจัดเวทีดูเวทีด้วยดูด้วยดูหน่อยเวทีใหญ่มาก
ใจล่มละลายคงคิดถึงคำนึงแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เรา
พลิกซ้ายพลิกขวา กระดี กระดอ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 31 นะคะ วันสิ้นปีพอดีเลย วันนี้นะคะเป็นวันที่ 31 ธันวาคม พศ 2564 นะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านสวนกันค่ะ วันนี้เราก็ปาร์ตี้เบาๆกับครอบครัวเรานะคะ ก็วันนี้มีแค่ประมาณ 25 คน ครอบครัวเรา ลูกๆ แล้วก็ครอบครัวเรา แล้วก็เพื่อนอีกไม่กี่คนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศของคืนนี้นะคะ ตอนนี้ติดตามตอนกลางวันไปก่อน ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูคุณเท่งนะคะ เจ้าของบ้าน กำลังทำอะไรอยู่ นี่เจ้าของบ้านก็กำลัง โอ้โห จัดของ ทำเหมือนคนมาเป็นร้อยอ่ะ สวัสดีค่ะคุณเท่ง
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้ยังไม่ปีใหม่นะ ส ิ้
ก็ถือ
นปี
โอกาสสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะครับ FC ทุกคนแล้วก็คนไทยทั้งประเทศ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากโควิดนะครับผม ร่ำรวยทุกๆครอบครัวนะครับวันนี้ก็ เลี้ยงปีใหม่ก็จะมีแค่ วงศาคณาญาติ
20 กว่าคน
ประมาณ10 ประมาณนั้นเองนะฮะแล้วก็แต่ทุกคนก็ต้องเข้าบ้านมาแล้วก็ต้องสวอปทุกคนสวอปเลย
สวอป
เหนื่อยครับผม คนเดียวเลยเพราะว่า แต่ก็ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยมาดูบรรยากาศกลางคืนนะ บรรยากาศกลางคืนเป็นยังไงเพราะว่า ลงทุนไป ขับรถไปตลาดไปซื้อไฟมาประดับนี่ยังไม่เห็นเดี๋ยวรอค่ำๆก่อนให้เจอกัน เดี๋ยวไปอาบน้ำอาบท่าก่อน เปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่ก่อน
อันนี้ทำคนเดียวเลยเหรอเนี่ย
คนเดียวเมียเขาเนาะใจ เมียคุณนาย ชี้นิ้วอย่างเดียว
อะไรนะ
เมียชี้นิ้ว
อะไรอะ อะไร
เออ โอเคโอเคเดี๋ยวจะเจอกันบรรยากาศตอนค่ำ
วันนี้เมนูแม่มาลาทำอะไรให้กิน
ๆมีก๋วยเตี๋ยวไก่
และอะไรอีก
และอะไร
ให้ทายให้ทาย
ยำถั่ว แล้วก็
ยำถั่วไข่เยี่ยวม้า
เนื้อม้า
หมูมะนาว
หมูมะนาว
หลายอย่างอยู่ก็กินกันแค่ครอบครัวแหละก็ไม่ได้เยอะมากหรอก
โอเคเดี๋ยวจะเจอกันตอนค่ำๆครับ
ค่ะ
กินน้ำก่อน
ไม่สงสัยคำเมื่อกี้ ที่บอกว่าใช้มือใช้ไม้เนี่ย
เมียอย่าดังไป
ฮะ
เมีย
เรียกมาคุยดิ
ฮะ
เรียกมาคุย
ไม่ต้องเรียกมันนี่มันยืนอยู่นี่แหละ ถ่ายอยู่นี่เนี่ย ที่ยัง ไม่พบค่ำนะ ก็บรรยากาศดีต้องเปิดเพลงตัวเองเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์แผ่วๆก่อนแล้วก็ ตอนนี้ ก็ ญาติๆก็มากันเกือบครบแล้วแล้วจะมีอาหารเมนูมาให้กิน วันนี้ทำอะไรบ้าง ฝีมือของแม่มาลาเขา
ไม่ใช่บุฟเฟ่ร้านอาหารเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ จะเป็นนี่ ยำแหนม
ยำแหนม
ยำแหนมนะ แล้วก็ ถั่ว
ถั่วคั่วเกลือ
เกลือ
ปิดฝาให้ดีๆค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นไอ้
หมูมะนาว
หมูมะนาว
หมูมะนาวกับไออันนี้อะไรนะ
ไอ้อะไรนะ
หมูยอ
หมูยอ
จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
นี่ก็จะเป็นลาบ
ลาบน้ำตกค่ะ
ตกหมูเราต้องปิดเพราะว่าเดี๋ยวแมลงวันตอม
อันนี้ขนมปากหม้อ
ของหวาน ขนมปากหม้อ
ขนมปากหม้อ
ได้ไปถ่ายก๋วยเตี๋ยวยัง
ยังเลยจ้า
ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวอยู่ฝั่งโน้น
อ่ะแนะนำหน่อย
มีก๋วยเตี๋ยว
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light. While we're dancing around.
เดี๋ยวรอค่ำๆหน่อยก็ เดี๋ยวจะขึ้นร้องเพลง <coughs> พูดมาไม่ได้เดี๋ยวคอแห้ง <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันอีกรอบนึง
Lovely songs we all
ค่ะวันนี้นะคะก็ถึง วันยังไม่ปีใหม่ แต่ว่าใกล้แล้วล่ะ อีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ วันนี้คุณพ่อเขาก็จัดตั้งแต่เมื่อวานเลยมานครนายกตั้งแต่เมื่อวาน มาจัดอาหารจัดเวทีดูเวทีด้วยดูด้วยดูหน่อยเวทีใหญ่มาก
นั้นน่ะโต๊ะแดงๆนั่นนะ
เอาแดง
โต๊ะแดงๆนั่นนะนั่นแหละเวที
โอ้ยอลังการดูจัดทรงจัดไฟเองด้วยดูนี่ โอ้ นี่ดูอาหารดูอาหาร
แล้วนี่อะไรนี่คืออะไร
อันนี้ พี่แม็กเขาฝากจับฉลาก แล้ววันนี้คุณพ่อมีรางวัลใหญ่ไหม
มี
อะไรเอ่ย
แต่ใหญ่ไม่มากนะ
อันนี้บอกไปก่อนเลยเหรอ
ใหญ่
เพราะอะไรอ่ะ
โอ้พ่อลงทุนมาเยอะแล้ว
อ๋อเรา วันนี้ใส่ชุดมานี่เข้ากับปากหม้อเลยนะคะเนี่ย
<laughs> สีอัญชัน
เสียชันเดี๋ยวเรารอไปดูตกคืนนี้กันว่า
สีอัญชัน
เป็นยังไงบ้างคืนนี้เพราะว่าคืนนี้เราจะเขาน์ดาวน์พร้อมๆกันนะคะแล้วก่อนเข้าก็คือ swab กันหมดทุกคนโดน swab กันหมดทุกคนนะคะเพราะว่า
เจ็บจมูกกันทุกคนค่ะวันนี้
ใช่ก็จมูกพุนกันไปให้หมดเลยค่ะทุกคนแต่ว่าก็เพื่อความปลอดภัยก็เดี๋ยวโอ้ยนี่มาแล้วโซ พี่พลอยมาละ
พี่พลอยค่ะ
เอาอะไรมาจับเขาวันนี้
เงินค่ะเงิน เท่าไหร่เท่าไหร่
3,000
โอ้ยจริงเหรอ
ของใครออกเอง
ของใคร จริงอ่ะไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อหรอก
It's Friday night and you are beautiful. I am so lucky to be with you.
คงคิดถึงคำนึงแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมาแลกไม่เอายอมทิ้งมาไล่ต้องเช้าตายทั้งเป็นฉันครั้งนี้ฉันคงจะทน
เสียงเหมือนแม่มากเลยเนาะอุ้ย
In a life that's less dramatic, you're a believer in a world.
สิเอาอ้อมแขนกอดรัดฟัดเหวี่ยงคนดี สิกอดเบิดเดือนเบิดปีเศร้าเสียทีเศร้า กอดตัวเอง
ขอเสียงปรบมือกับลูกพี่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวยกท่อนนี้ให้เลย
พลิกซ้ายพลิกขวา กระเดียกระดอ หากมีสาวไหน พลัดหลงตกลงเอออ สิเฝ้า ความจริงไม่เกี่ยวเขาดาวหรอกแต่ขอให้มีความสุขนี้แหละ ความสุขเนี้ย
ดูดิ ดูสิผัดไทย
อยากให้ทุกคนมีความสุขนี้ทุกครอบครัวนะครับ แต่เราต้องระวังตัวกันด้วยนะฮะ ตอนนี้ จะปีใหม่แล้ว อันนี้ก็ลูกสาวคนโตเนี่ยคนโต โอเค เดี๋ยวเรามาปีเขาดาวปีใหม่กันนะ
เขาดาวปีใหม่ด้วยกัน
4 3 2 1สวัสดีปีใหม่ครับ เฮงๆรวยๆนะครับเป็นของพวกเราทุกคนนะฮะ
วันนี้ก็วันที่ 1 มกราคม ปี 65
65 ปีอะไร
65
ชวดฉลูขานเถาะมะโรงเสง
อีโป้
อะไรนะ
อีโป้ตกดิน
วันนี้น้องๆก็มา
ฮะ
ทั้งนี่ตุ้มเม้งก็มา
ครับ
นะ
สวัสดีครับ
นี่
ดีครับ
แป้งเปียกก็มา
แป้งฝุ่น
น้ำคุณ
แป้งฝุ่นไม่ได้เจอนานโทษทีลืมแป้งฝุ่นก็มา
ครับผม
นะก็มา
พี่น้องประชาชนก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้
โอ้
มีความสุขกันปีใหม่นะ
นะ ทางเดียวเนาะ
คนจำได้
อ๋อเหรอ
อันนี้คนจำได้
ของเราจำทางนี้อยู่
อันนี้คนจำทางนี้อยู่
อ๋อเหรอ
ใช่
โอเคก็วันนี้น้องมาก็ มาหวัดดีปีใหม่นะ
ครับผม
แล้วก็ ขอให้ทุกคนทุกครอบครัวมีความสุขความเจริญ
ลิ้นพันนะพี่อะลิ้น
ก็ ขอให้ลิ้นพัดอะไรของมึงนะ
อย่าไปอำอาจารย์
ไม่ใช่อามก็พูดความจริงก็
เขาต้องรีบพูดเพราะว่าบ้านนู้นรู้สึกไม่ยอมบ้านเรา
เอาจริงเหรอ
เสียงดัง
เอาละ
และที่เห็นนั่งข้างๆก็คือนางฟ้าเนี่ย
นางฟ้า
นางฟ้า นี่ซาตาน ไม่น่าคู่กันได้เลยนะ นี่นางฟ้านี่
นี่นางฟ้าตัวจริงอยู่โน่น
นี่นางฟ้ากับเทวดาอยู่นี่คู่กันนี่
อั
นนี้อะไร
สวัสดีปีใหม่ก็ด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกคนร่ำรวยนะครับแล้วก็ปลอดโรคปลอดภัยนะครับผมขอให้มีความสุขตลอดปี ตลอดชาติเลยอะไรนะ อะไร เบาเสียงได้ไงมันก็ ต้องพูดได้ยังไงนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็จัดฟงจัดไฟก็คงจะเหนื่อยกันมากแล้วสำหรับผมนะ วันนี้ก็ นั่งกินชิวๆกัน สังเกตดูว่า ไม่มีแอลกอฮอล์นะฮะไม่มีเพราะเราซ่อนหมดแล้วครับผม
โอ้ยไปบอกเขาทำไมอ่ะไม่ต้องบอกเขาไม่มี
ไม่มีใครเชื่อหรอก
เลยเรากินน้ำเปล่า
อะไรน้ำเปล่า
เรากินน้ำเปล่า
สาบานพ่อมึงตาย
พ่อผมตายแล้ว
ต่อถึงกล้าสาบานได้ไง แล้วจะมีร้องคาราโอเกะกัน
ครับ
เอาขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม
มีความสุขครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะ
ครับ
สวัสดีครับแล้วเจอเจอครับผม
ครับ FC ทุกคนนะครับ
สวัสดีปีเสือครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ฝากนะครับ
ปีเสือจ้ะ
นะครับก็ฝากช่องแป้งฝุ่นด้วยนะครับ
อ๋อ
เฮ้ย ช่องเขา
ไม่ไร
ช่อง
ช่องแป้งฝุ่นนะ
ช่องแป้งฝุ่น
ครับ
ช่องนี้เห็นคนติดตามเยอะมากพวกทหารติดตามนะ
ผมว่า
ทหารติดตามมึงเยอะมากหรือเปล่า
ก็ไม่มีอะไรบ้าไป นี่ก็บอกทางเดียวอีก
เหรอเออ
เราติดตามแหละเราติดตามเขาชอบ
เออ
ตั้งแต่เล่นลิเกโอ้โหนี่ตั้งแต่เล่นลิเกด้วยกันไม่เจอกันเลยไม่ได้เจอกันเลย
อืม
แล้ววันนี้ ดีใจครับที่ เจอจริง เจอจริง พี่อยู่กับผมมานานแล้วพี่
อ้าวทำไมพูดเฮี้ยอย่างเงี้ย
เหมือนเขาจะไปไหนไอ้เหี้ย
เออ
ให้อยู่นานๆ
ไม่ไปไหนก็อยู่เนี่ย
อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้น้องๆทุกคน
เออ
ถ้ามาเจอที่กรุงเทพก็มาที่นครนายกเจอหรือเปล่า
แต่ช่วงนี้อย่าเจอเลยพี่ช่วงนี้ว่า
เอ้า
ไม่
ขอบคุณมากไปโชคดี
ไม่ใช่
น้องโชคดี
หมายถึงตอนนี้โควิดมันแรง
อ๋อใช่ใช่ใช่
นะโอ
แต่ที่เรานั่งอะไร
ไมคอน โอไมคอน
ใบก้อนอะไร
โอ้ my god
โอไมกอด
อืม
โอ
อะไรเนี่ย
อะไร โอไบคอน
โอไมคอน
เออ
โอไบคอน
โอ้ my god เออ
แต่ที่เราเจอกันอย่างนี้เพราะว่าเราสวอกันหมดแล้ว
สวอกแล้ว ทุกคนนะ
อืม
เราสวอกันแล้วนะครับ
ทุกคนผ่านการสวอกแล้ว
วอปแล้วก็เราก็ พยายามคุยแต่เรื่องสนุกถึงแม้ไม่มีแอลกอฮอล์ก็ช่างเพราะเราซ่อนหมดแล้วไงไม่เห็นไง
อืม
ใต้โต๊ะใต้โต๊ะ
ได้อย่าถ่ายแค่โตนะเจอเต็มเลยแหละรู้ป่ะ
ใช่โต๊ะ
ครับ
ที่เราเมาเพราะว่าเราเมายากันยุง
โอเคครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
เช้านี้ก็ ปีใหม่แล้วก็ เมื่อคืนเราก็สั่งสรรค์กันแล้วแต่เช้านี้เราก็มา เตรียมของไปถวายศาล นะเราอิ่มท่านต้องอิ่มด้วย นะไปขอโชคขอลาภเพื่อความอุดมสมบูรณ์ เพื่อความ
เป็นสิริมงคล
อยู่ดีมีสุขเป็นสิริมงคลครอบครัวนะครับ ให้แม่บ้านเตรียม อาหารถวายนะ ทำใจ ร่มๆทุกครอบครัวนะครับเราต้อง อยู่กับสถานการณ์อย่างนี้หมายถึงว่า โรคภัยไข้เจ็บพวกโควิดเนี่ยมันเริ่มกลายพันธุ์แล้วเราก็ต้อง ดูแลตัวเอง
อยู่ไปให้ได้
ต้องอยู่มันให้ได้นะ นี่ ก็ ถวายไก่ หมู ลมพะโล้ ผลไม้สารผลไม้ ทำอะไรก็ช่างถ้าทำแล้วสบายใจทำเลย ทำเลย ขนมวงขนมหวาน นี่ขนมกล้วย
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้ ก็ อุดมสมบูรณ์เป็นความ เชื่อของ เราชาวพุทธ
เสียงนกร้อง เช้าอยู่เลย
เป็นนก ก็ต้องตื่นนกตัวไหนตื่นก่อนก็จะโชคดีคือเขาบอกกันได้กินหนอนก่อน
<laughs> นกกินหนอน
แล้วก็ หนอนต้องตื่นสายๆแหละ จะได้ไม่เป็นอาหารนกขออะไรได้ขอได้อย่าขอหวยนะ
ขอทุกงวดแหละ
ไม่ได้ ต้อง มาหากินดีที่สุด หวยไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว เพราะคุณพ่อซื้อไม่ถูกเลยใช่ไหม
ไม่เคยซื้อ